นี่ขนมโมจินะฮะลูกค้าเอามาฝาก เป็น โมจิอะไรเนี่ยนมสด รสรวม แต่ที่รู้ลูกกูไม่กินละกินเล่นไปอันหนึ่งทิ้งกงทิ้งขว้าง จะกินเหรอหันมองแค่ไหนไอ้เหี้ย ไม่ให้กิน
มีสักลูกไหมล่ะ
มีหลายกล่องนะฮะ ฉันขอกินสีเขียวแล้วกัน เอา ไอ้เหี้ยถือว่าสงสาร
อ๋อ
ทำหน้าฟินๆให้ดูหน่อย
อืม
เฮ้ยสีชมพูแทนคุณกินไม่หมด
อื
เอาสีขาวสีขาวอันนี้บีเล่นบีเล่นไอ้เหี้ยแต่ละอันไม่ค่อยสภาพดี
เดี๋ยวไม่ย่อยอ่ะ
เอ้าฟินฟิน อ่ะ
อันนี้ผมไว้ก่อนได้ไหม
ฮะไม่ได้ตีต่อเลย อืมเอาให้คุณกินเล่นก่อนชิ้นหนึ่งเดี๋ยวให้อาเจ๋งกินต่อ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ให้เจ๋ง
มันเคี้ยวไม่ได้ อืม
เออ
อืม อืม อืมอืม
ทำหน้าฟินๆหน่อยทำหน้าฟินๆหน่อยอีกคำนึงอีกคำนึง อ้ำ
อืม
อีกคำนึงอีกคำนึงอีกคำนึง อืม
อีกคำนึง อีกคำนึง
ไอ้กูอีกคำหนึ่งกูก็หมดแล้วแหละชิ้นนี้ เก็บเศษไปด้วยเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยเพียบเลย
ติดเต็มไปจานเลย
เอาอีกคำนึงอีกคำนึง อืม อร่อยปะ เออ พอแล้วพอแล้ว ไหนคุณไปคำแล้วลูก แหมใครกินมังคุดแล้วไปไปปอกแล้วไปวางเรียงไว้
ท็อฟฟี่อีกคำนึง
อื
คำนี้คำนี้ อืม คำนี้คำนี้
บ้านอย่ามองเหมือนกัน
เอาคำนี้คำนี้คำนี้ เอาลูก
อ่าเห็นคุณเห็นคุณดูว่าเจ๋งนี่เห็นคุณ อืม เห็นคุณเห็นคุณดูว่าเจ๋งนี่เห็นคุณ อีกคำหนึ่งคำหนึ่ง
มันกินไม่ได้
ไปล้าง เอาไปทิ้งเลย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มีน้ำมัน โอ้โห
รสชาติเป็นไงบ้างครับ เพื่อความเนียน
ไม่โคตรมัน
มันดีไหมขนมโมจิ
รสชาติเหี้ยมาก